สวัสดีค่ะ ลูกๆทุกคน นับเป็นบุญและเป็นโชคที่ได้มาเจอกันในวันนี้ใครที่รู้จักคริสหอวังใครที่รู้จักพี่เคน รถไฟฟ้ามาหานะเธอ วันนี้ก็จะรู้จักครูอลิสหอวัง รู้จักกันดีค่ะกับพี่เคนแล้วก็คริสหอวังครูรู้จักเขาดีแต่เขาไม่รู้จักครูหรอก เพียงแต่ว่าเราอยู่สถาบันหอวังชื่อเล่นชื่อครูอลิสมาจากออ่างรอเรือสระอิแล้วก็สอเสืออลิสคือชื่อจากชื่อและนามสกุลไม่ใช่อลิสซึ่งหมายถึงลิสสีดวงนะคะอลิสนะคะวันนี้ นำกลเม็ดเด็ดพลายพอสมควร50ข้อในเวลา1ชั่วโมงครูอาจจะต้องหายใจทางผิวหนัง สักนิดหนึ่งเพราะว่า1ชั่วโมงถ้าใครสามารถ จดได้หมด นะคะได้หมดทุกข้อขอให้สอบเอนทานติดข้อที่1เริ่มกันเลยนะคะ วันนี้นำ ภาพที่1ซึ่งอาจจะเป็นแรงบันดาลใจ พญาครุฑกับนางกากีมาให้ดู นะคะ ใครว่ากากีชั่วแต่ครูว่ากากีเขามีเสน่ห์ผู้หญิงคนนี้หอมถึง7วันถ้าใครได้อยู่ใกล้ชิด แล้วก็มีคนมาหลงเสน่ห์เธอเยอะซึ่งปัจจุบันนี้จะหาสักคนหนึ่งสำหรับสาวๆอย่างเรามันก็ยากเย็นเข็นใจแล้วก็มองในด้านดีของกากีวันนี้จะพาสู่วิมานฉิมพลีนั่นคืออนาคตของผู้ที่จะเป็นบัณฑิตต่อไปในอนาคตนะคะวิมานฉิมพลีของเราก็คือจุดมุ่งหมายมหาวิทยาลัยของเราไปกับนางกากีและไปกับพญาครุฑในด้านดีๆนะคะข้อที่1เริ่มเลยนะคะข้อที่1ข้อใดเป็นแนวคิดสำคัญของคำประพันธ์ต่อไปนี้สื่อวิญญาณผ่านมือสู่เส้นไหมถักเส้นใยแต่ละเส้นเป็นเนื้อผ้าตีนที่ใช้กระตุกกี่คือชีวา มือที่คว้ากระสวยวาดคือชีวิตทำไมครูจะต้องเน้นหนักคำว่าตีน เพราะตีนคืออวัยวะใช่ไหมคะความสำคัญของการหาแนวคิดสำคัญอยู่ในข้อความที่เราจะได้พบดังต่อไปนี้ 1. ตีน 2. มือ ตีนมือคืออะไรคือกาย มาเลยค่ะคำตอบง่ายๆนะคะ วิญญาณ ชีวาชีวิตคือใจ คำตอบกับ โจทย์ จะหาเจอกันเสมอ วิธีการของเราก็คือมีความรู้นิดหนึ่งในเรื่องของการรับสารด้วยการอ่าน นะคะการรับสารด้วยการอ่านเผื่อเป็นไปออกข้อสอบในอนาคต มีทั้งหมด4ประการขณะนี้กำลังอ่านตีความในข้อ4นะคะอ่านตีความในข้อ4 ความสำคัญของเรื่องจุดประสงค์ผู้เขียนกลวิธีการเขียนวันนี้นะคะก็จะมีทบทวนความทรงจำนิดๆหน่อยๆมาฝากนักเรียน อ่านเพื่อเก็บความรู้อ่านเอาเรื่องอ่านวิเคราะห์อ่านตีความส่วนใหญ่แล้วข้อสอบจะให้เราทำข้อ4ทั้งหมดเลยอ่านตีความแปลว่าต้องหาเนื้อความจากโจทย์แล้วก็ดูคำตอบประสานกันนะคะดังนั้นพออ่านตีความปั๊บก็คือหาความสำคัญของเรื่องจุดประสงค์ผู้เขียนกลวิธีการเขียนเราจะได้คำตอบว่างานแต่ละชิ้นนั้นต้องทุ่มเททั้งกายและใจนั่นคืออยู่ใน คำตอบอยู่แล้วกายใจจะตรงกับคำว่าตีนและมือ นะคะ ข้อ2จุดประสงค์ของผู้แต่งเนี่ยยังคงตีความอยู่ค่ะฟ้าสีคราม ดูไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาเจอคำว่า ธรรมชาติวาดฟ้าวาดป่าเขามนุษย์เรามีอำนาจจะวาดไหมมีแต่แรงแห่งรักพิทักษ์ไว้รู้แล้วล่ะข้อสอบส่วนใหญ่จะทำให้นักเรียนนั้นจะโลงอะไรบางอย่างจิตใจนักเรียนจะสูงขึ้นนะคะโดยเฉพาะกับเรื่องของธรรมชาติเรื่องของการพิทักษ์นะคะพลิกโลกใจความสำคัญมักจะอยู่2วรรคสุดท้ายหรือประโยคสุดท้ายถ้าไม่ขึ้นต้นก็สุดท้ายไปเลย จุดเด่นของคำนี้ที่เราต้องการคือพิทักษ์พลิกโลก แล้วจะไปตรงกับช้อยไหนล่ะ ช้อยไหนล่ะที่จะให้เราพิทักษ์ เปิดไป มีไหนที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติมีทุกช้อยแต่ที่ตรงกับคำว่าพิทักษ์คือคำว่า อนุรักษ์ นั่นคือตอบข้อ2นะคะข้อ2ต่อมาข้อ3ข้อความต่อไปนี้มีสาระสำคัญเกี่ยวกับเรื่องอะไรวิธีสังเกตคำอะไรที่มันปรากฏในโจทย์ซ้ำๆมีคำอะไรที่พูดแล้วพูดอีก1หน้าที่2หน้าที่ จับ2หน้าที่มาดู ในช้อยมีคำว่าหน้าที่หรือไม่เปิดกลับไป2คำหน้าที่อยู่ที่ช้อยข้อ4เก่งมากค่ะ เห็นไหมคะ มันลิงก์กันเสมอมันจะจูนเครื่องตรงกันเสมอสำหรับคำตอบกับคำถามนะคะ ต่อไปข้อ4ข้อ4อ่านข้อความว่าข้อใดไม่ใช่ให้ระวังโจทย์ที่เป็นปฏิเสธนะคะไม่ใช่คุณลักษณะของผู้พูดฉันตายในการรับใช้ชาติคนที่จะยอมตายในการรับใช้ชาติได้แสดงว่าเขาต้องมีความอะไรคะเสียสละถ้าเจอโจทย์ยาวๆแบบนี้ให้ลงมาดูคำตอบด้วยว่ามันตรงกับโจทย์ไหมมันมีไหมนะคะคนที่เสียสละได้ต้องเป็นคนที่มุ่งมั่นด้วย และที่สำคัญเลือดทุกหยดที่รินรดออกมาสร้างความเจริญแปลว่าเขามีความรับผิดชอบในการที่จะสร้างชาติความมุ่งมั่นคู่กับความเสียสละความรับผิดชอบสิ่งหนึ่งที่โจทย์ไม่ได้กล่าวถึงก็คือความซื่อสัตย์ใครที่ตอบขอให้สอบเอนทรานซ์ติด สาธุ อ้าวไม่เชื่ออย่าลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงใครตามได้ครบ50ข้อวันนี้ กำไรสร้อยแหวนนาฬิกาตามมาข้อ5จากข้อความตอบนี้ไม่ปฏิเสธมาอีกแล้วปฏิเสธมาอีกแล้ว มนุษย์มีแนวโน้มที่จะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางครูบอกว่าดูโจทย์แล้วลงมาดูข้อสอบข้างล่างคำตอบมันมีอะไรที่ตรงกันไหมคำว่าศูนย์กลางก็คืออะไรมีกลางมีกลาง ไม่ตอบละข้อ3ไม่ตอบละศูนย์กลางยกย่องตัวเองมากกว่าผู้อื่นทำให้หลายครั้งเราประเมินและพิพากษาการพิพากษาคนอื่นนั้น เราต้องยุติธรรมเห็นไหมคะเหลือระหว่าง2กับ4อะไรไม่มี4ไม่มีเหตุผลเพราะเราเจอ2ตรงคำว่า แทนที่เราจะให้โอกาสเขาเหมือนกับที่ให้โอกาสตัวเองแปลว่าให้เรานั้นเข้าใจคนอื่นตอบ4ไปเลยค่ะข้อ6ข้อใดไม่ใช่การแสดงทัศนะ วิธีการดูคำที่แสดงทัศนะนะคะ ความรู้นิดนึงทบทวนจะได้กลับไปทบทวนด้วยนะคะทัศนะภาษาที่ใช้แสดงทัศนะ ความคิดเห็นประกอบเหตุผลทัศนะต้องโต้แย้งได้ทัศนะจะมีคำบอกอยู่เสมอว่าดูจะคงจะน่าจะอะไรพวกนี้นะคะโครงสร้างของทัศนะมีทั้งหมด3ประการด้วยกัน ที่มา ส่วนที่เป็นเรื่องข้อสนับสนุนข้อสรุปนะคะ วิธีการสังเกตคำที่แสดงทัศนะ นะคำที่แสดงทัศนะมีเห็นว่าน่าจะคิดว่าเข้าใจว่าคือไม่กล้าฟันธงไม่กล้าสรุป นะคะทัศนะ มีทั้งหมด3ประเภทด้วยกันข้อที่จริงแปลว่าอะไรถ้าเขาถามเรื่องประเภทของทัศนะข้อที่จริงแปลว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้ว คุณค่าแปลว่ามีการประเมินเกิดขึ้นว่ามีข้อด้อยข้อดีหรือมีประโยชน์อย่างไร นโยบายหมายถึงหน้าที่ที่ต้องทำ นะคะเป็นเป้าหมายซึ่งจะต้องสำเร็จต่อไปในอนาคต ภาษาที่ใช้แสดงเหตุผลก็มักจะคู่กับทัศนะมีเพราะว่าเพราะฉะนั้น นะคะ โจทย์ข้อ6ข้อใดไม่ใช่การแสดงทัศนะจับคำค่ะจับคำ ข้อ1มีคำว่าน่าจะ เป็นทัศนะแน่นอนไม่ตอบ นะข้อ2ทำให้เกิดทำให้เกิดแปลว่าสรุปแล้ว ข้อ3มีคำว่าดูจะเป็นทัศนะแน่นอน ข้อ4มีคำว่าพึง พึงนี่ไม่ใช่ต้องพึงแปลว่าไม่พึงก็ได้นะคะข้อ2ก็โล่งที่สุดไม่มีการแสดงทัศนะเพราะมันสรุปไปแล้วว่ามันต้องเกิดแน่นอนนะคะข้อ6ตอบ2ข้อ7เป็นทัศนะประเภทใดมีข้อเท็จจริงหรือนโยบายหรือคุณค่า นะคะ3ตัวนี้ ถ้าข้อเท็จจริงแปลว่าเรื่องนั้นเกิดขึ้นแล้วการรณรงค์เรื่องโรคไข้เลือดออกเกิดขึ้นหรือยังเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะจำเป็นต้องแปลว่าภาระหน้าที่ละจำเป็นต้องทำ โดยเฉพาะต้องอาศัยความร่วมมือจับข้อความได้อีกหนึ่งคำคือคำว่าต่อเนื่องเป็นเรื่องราวของอนาคตนั่นคือ นโยบายนะคะมีข้อเท็จจริงและ นโยบาย2ตัวที่ต้องทำเรื่องนั้นเกิดขึ้นแล้วและก็เป็นเรื่องในอนาคตต่อไปข้อ8มีการแสดงเหตุผลแบบไหนโครงสร้างการแสดงเหตุผลความสนุกเกิดจากใจและกายถ้าข้อสอบออกแบบนี้นักเรียนให้ตั้งคำถามไว้เสมอว่าทำไม เพราะอะไร จึงเป็นเช่นไรทำไมความสนุกจึงเกิดจากใจและกายที่สอดคล้องกัน คำตอบก็คือก็เพราะใจอยากสนุกร่างกายไม่เป็นใจก็นึกสนุกไม่ได้ในทางกลับกันร่างกายพร้อมจะเป็นข้อสนับสนุนหมดเลย ดังนั้นใจความสำคัญที่สุดก็คือประโยคที่1ครูบอกว่าระวังประโยคที่1กับประโยคสุดท้ายมักจะเป็นคำตอบที่ถูกเสมอข้อ1เป็นข้อสรุปที่เหลือต่อไปก็เป็นข้อสนับสนุนตอบ1นะคะต่อไปข้อ9วิธีแสดงเหตุผลต่างกับข้ออื่นซ่อนเพราะจึงไว้เสมอซ่อนเพราะจึงไว้เสมอเพราะคือเหตุเกิดจึงก็คือบทสรุปนะคะลองดูซิว่าสุวิทย์สนใจรายละเอียดทุกเรื่องที่เรียนเขาอยากรู้เนื้อหาวิชาเหตุใดเหตุใด เหตุใดสุวิทย์จึงสนใจรายละเอียดทุกเรื่องเพราะว่าเขาอยากรู้เนื้อหาวิชาแปลว่าผลอยู่ข้างหน้า เหตุอยู่ข้างหลัง เหตุเกิดเพราะว่าเขาอยากรู้เนื้อหาวิชา ดังนั้นสุวิทย์จึงสนใจรายละเอียดทุกเรื่องที่เรียน ส่วนข้อ2สุพลอยากได้คะแนนดีเขาจึงหมั่นทำแบบฝึกหัดส่งครูทุกวัน ทำไมสุพลถึงอยากได้คะแนนดี ทำไมเขาหมั่นทำแบบฝึกหัดส่งครูทุกวันเหตุเกิดเพราะว่าเขาอยากได้คะแนนดีผลที่ตามมาก็คือเขาหมั่นทำแบบฝึกหัดแสดงว่าอันนี้ย้อนสอนจากข้อหนึ่งเหตุเกิดเพราะว่าสุพลอยากได้คะแนนดีผลที่ตามมาก็คือเขาต้องหมั่น ทำแบบฝึกหัดส่งครูทุกวัน1กับ2ตรงข้ามกันแล้วหาพวก3กับ4ว่า1กับ2 3กับ4จะอยู่ฝ่าย1หรือฝ่าย2นะคะ3กับ4จะอยู่ฝ่าย1หรือฝ่าย2สังเกตดูนะคะถ้าแฝดสยาม3ตัวแปลว่าอันหนึ่งต้องเด่นแปลว่า1กับ2มาเป็นคู่ต่อสู้กันแล้ว3อยู่พวกใคร3อยู่พวกใครสุรัตน์นั่งอ่านหนังสือในห้องสมุดจนค่ำบ้านเขาไม่มีห้องส่วนตัวทำไมเขาต้องอ่านหนังสือในห้องสมุดจนค่ำเหตุเพราะว่าบ้านเขาไม่มีห้องส่วนตัวดังนั้นเขาจึงต้องอ่านหนังสือในห้องสมุดแปลว่าอันนี้เป็นเหตุ อันนี้ก็เป็นผล นะเหตุกับผล3ไปเข้าคู่กัน1ละ เขาบอกว่าเวลาทำข้อสอบเอนทรานเก่งไม่กลัวกลัวช้า ช้าเดี๋ยวทำข้อสอบไม่ทัน เราเห็น1กับ3คู่กันแล้วเรา2แตกแยกเราจะต้องตอบ2แล้วล่ะเพราะว่ายังไง4ก็จะต้องไปเข้ากับ1กับ3เพราะเขาคู่กันมาแล้วพิสูจน์ก็ได้สุพจน์มักคิดเรื่องอื่นๆทุกครั้งที่อ่านตำราเขาเป็นคนไม่มีสมาธิเหตุนะเขาเป็นคนไม่มีสมาธิดังนั้นเวลาเกิดอะไรขึ้นที่เขาอ่านตำราเขาก็คิดเรื่องอื่นไปด้วยดังนั้นอันนี้ก็คือผลที่ตามมาคือทุกครั้งที่อ่านตำรานะคะเหตุเกิดเพราะว่าเริ่มต้นเลยสุพจน์เป็นคนที่ไม่มีสมาธิตอบข้อ2นะคะ สำนวนข้อใดมีการใช้เหตุผลเอาเพราะกับจึงไปใส่ในสำนวนเสมอ ข้อ2บอกได้เลยว่าไม่ใช่คำตอบถูกเพราะเราเห็นแต่จริงๆครูใส่แต่ไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างแต่นี่ก็คือขัดแย้งละ ข้อ2ตัดทิ้งได้เลยเหตุผลต้องมีเพราะจึงเสมอเพราะปิ้งปลาจึงประชดแมวเหรอไม่ใช่ปิ้งปลาประชดแมวเหตุการณ์ต่อเนื่องกันไปเพราะตบหัวจึงลูบหลังเหรอไม่ใช่ตบหัวแล้วลูบหลังเป็นคล้อยตามกันอีกเพราะพลั้งปากจึงเสียศีลใช่ไหมใช่ข้อนี้เพราะพลั้งปากจริงๆไม่อยากจะพลั้งปากนะคะไม่อยากจะเสียศีลบังเอิญอดไม่ได้ก็เลยต้องพลั้งปากไปศีลห้าก็เลยหมดไปข้อ11ข้อความต่อไปนี้แสดงกลวิธีโน้มน้าวใจตามข้อใด วิธีการโน้มน้าวใจโน้มน้าวใจอะไรคือโน้มน้าวใจ ถ้าจะโน้มน้าวใจอะไรสักอย่างหนึ่งสักคนหนึ่งให้ไปไหนกับเรากลวิธีที่เหมาะสมทางภาษาเพื่อเปลี่ยนความเชื่อทัศนคติค่านิยม กลวิธีนั้นก็คือต้องสร้างความเชื่อถือด้วยคุณธรรม แสดงความปรารถนาดีให้เขาเห็น ที่รัก ไปดูหนังกันเถอะทำไมฉันต้องไป ก็หนังเรื่องนี้ดีมากคริสหอวังก็น่ารักหน้าตาก็คล้ายๆครูอลิส แล้วพี่เคนก็หล่อหล่อเป็นชายในฝัน พี่เคน โอ้โหหล่อแบบ แป้งกระจายแป้งกระจุยใครดูฉากนั้น ถ้าพัญญาชอบ พี่เคนพัญญาต้องไปดู